สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ คงไม่มีใครที่ไม่เคยเป็นหนี้เลยใช่ไหมคะ การไม่มีหนี้เลย เป็นลาภอันสุดประเสริฐ การเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น และมีปัญหาความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ รู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมด จะได้เงินก็มีคนมาตัดหน้า ทำอะไรก็มีคนมาขวาง เพราะเราอาจจะเคยโกหก หรือเอาเปรียบใครมาก่อน นั่นเป็นเพราะว่าวิบากกรรมของเราค่ะ หาได้มาก็ต้องมีเรื่องจ่ายออกไป ทำอะไรติดขัดไม่ราบรื่น พบกับอุปสรรคต่างๆ ไม่มีคนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน คลิปนี้ Secret True มีวิธีแก้กรรมมาฝากค่ะ ให้ตั้งจิตอธิษฐาน ระลึกถึงดวงจิตดวงเดิม ที่เคยเป็นหนี้สินในอดีต ขอจงหลุดพ้น เพราะเราได้เกิดใหม่แล้ว ถ้าหากใครเป็นหนี้หลักล้านนะคะ ให้แลกเหรียญหนึ่งบาท ห้าบาท สิบบาท แล้วมาอธิษฐานที่หน้าโบสถ์ที่มีพระประธาน แล้วขอบารมีพระก่อนนะคะ แล้วให้อธิษฐานว่า หากลูกมีกรรม เคยโกง และยักยอกทรัพย์ ของผู้ใดแล้วก็ตาม ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในโบสถ์แห่งนี้ และพระแม่ธรณีจงมาเป็นทิพยาน ว่าลูกมาขออโหสิกรรม จากนั้นให้นำเหรียญใส่ในตู้หรือบาตรพระนะคะ เหรียญคือสื่อแทนตัวเพื่อขออโหสิกรรม บทสวดอธิษฐานขออโหสิกรรม ให้ตั้งนะโมสามจบนะคะ บทสวดว่าดังนี้ กายกรรมมัง วจีกรรมมัง มโนกรรมมัง สันจิตจกรรมมัง อาสันจิจกรรมมัง ขมันตุเม อโหสิกรรมมัง ภวันตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี และไม่ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย ความเสนียดจันไร และอันตรายใดๆทั้งปวง จงเสื่อมสิ้นไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ สาธุ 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 และแบ่งปันบุญกุศลนี้ให้กับคนที่เรารัก แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นทันทีค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ควรรู้จักวางแผนการเงินให้ดีนะคะ รู้จักความต้องการของตัวเอง ตั้งสติทุกครั้งที่จ่ายเงิน หากไม่อยากเป็นหนี้ในอนาคต ถึงแม้ว่าจะหาเงินได้มามากมายก็ตาม ควรใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น ส่วนที่เหลือควรจะเก็บออมไว้เพื่อลงทุน หรือเก็บไว้ใช้ในยามที่จำเป็นในอนาคต เพื่อระลึกไว้เสมอว่า ทรัพย์สมบัติที่หามาได้นั้น จะใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ถ้าไม่ใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดคุณประโยชน์แล้ว ทรัพย์สมบัตินั้นก็ปราศจากคุณค่า หาประโยชน์อะไรไม่ได้อีกเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ